อะ
หนึ่งชั่วโมงอยู่ดีหนูก็เป็นภูมิแพ้เพศชายลุง
คืออะไรอ่ะ
ภูมิแพ้เพศชายอะ ลุง <coughs> เนี่ยลุง <coughs> โอ้คุณลุงแล้วมันไอ <coughs> ลุงไปเถอะปูนจกไม่ได้อ่ะ ไป เอางี้ลุงเดี๋ยวหลานจะพาลุงไปใช้ชีวิตประชาชนวันที่หนึ่งเอง ในฐานะที่หลานเป็นรุ่นพี่มาก่อนอยู่ในเมืองมาก่อนลุงมันอาจจะมีหลายอย่างที่ลุงไม่รู้
ใช่หรอ
<laughs> ใช่ลุงลุงเคยทำกิจกรรมลุงเคยไปบ้านผีสิงหรือยังอ่ะ
มันมีด้วยเหรอ
มันมีลุงเป็นถ้ำมาถ้ำ ห้ามคุยกับผู้ชายแล้วแล้วแล้วลุงอ่ะนับปะแล้วลุงนับปะอ๋อ sorry ครับ
หมูไม่ต้องไปเอาเราออกมา
sorry ครับที่ไหนอยากกินอาหารทะเลโอ้โห ลุงไปเอาอะไรนะ พี่ลุงนับปะ
กิจกรรมที่หมอไม่ต้องเอากลับนะ
<laughs> เดี๋ยวหนูพาไปเดินถ้ำลุง นับหมดลุง ลุงต้องอยู่กับหนูแบบต่อไปเราจะคุยกันไม่ได้แล้วนะลุง
อะ
หนึ่งชั่วโมงอยู่ดีหนูก็เป็นภูมิแพ้เพศชายลุง
คืออะไรอ่ะ
ภูมิแพ้เพศชายอ่ะ ลุง <coughs> เนี่ยลุง <coughs> โอ้คุณลุงแล้วมันไอ <coughs> ลุง ลุงเดี๋ยวเจอกันใหม่ชั่วโมงได้แล้วลุง <coughs> เป็นภูมิแพ้เพศชาย ชั่วโมงนะ
ใส่แมสอยู่
ไม่ไหวอยากคุยลุงอยากคุย ลุงหนูจะร้องไห้ ลุงหนูคุยกับลุงไม่ได้ เป็นภูมิแพ้เพศชาย หลานเป็นภูมิแพ้เพศชาย ลุงเหรออึดอัดอึดอัดมาก
เป็นไรอ่ะ
อึดอัดมากเราอยู่กับลุงอะนะ ขอบคุณสำหรับห้าปีครับพี่แป๊ะ ลุงต้องดูนะหลาน มี่ มี่ นี่มี่ แล้วก็กินยา เป็นภูมิแพ้ กินแล้วตายนี่แป้
ตำรวจไม่พูดสักทีนะ
เอาใหม่เอาใหม่เทคสอง หลานมี มี มี quest ยากสุดยากสุดยากมากไม่ไหวเราอยู่กับลุงกินยาแล้ว กินแล้วคุยกับลุงแล้วมีคุยกับลุงแล้วตายตาย ก็คือไม่ได้ไม่ได้จับเวลานะจับเลย โอ้ย เหนื่อยใจวะ
ไม่ได้อยู่แก๊งแล้วทำอะไรก็ได้เลยเหรอ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ หมดเวลาโอ้โหนานจังอะ เราอยู่กับลุงด้วยนะโหคุยคำนึงก็คือเริ่มใหม่ เหนื่อยใจอึดอัดว่ะอยากพูดอยากพูด อุ้ย ใจจะขาดหมดว่าทำไมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วคนบางอย่างทำกับลูกหนูอยู่ไม่ได้แล้ว คุยมาผู้ชายตลกก็ไม่ได้ บ้าไปแล้ว ตายตาย ตายหนูตายแน่ถ้าหนูจะไปนั่งนั่งอยู่นั่งสมาธิชั่วโมงหนึ่งไปอยู่ที่ที่เป็นคนตายจริงอุ้มเออหนูเหอะอุ้มเออหนูง่ายกว่าจังหวะเนี้ยอุ้มเออหนูง่ายกว่า แล้วหนูจะใช้ชีวิตยังไงถามจริง อุ้มเออหนูเถอะ บ่ไหวเลยเด้อ ใครมันจะไปไหวเด้อ ใครมันจะไปไหวเด้อ เสียดายของ เอาให้ของมันหายไปเลย ไอ้ทาโก้
หมู
โอ้
ไปดูกูอีกรอบ
ไปด้วย ไปด้วย ใครวะเนี่ยมาเรียกหมูเลยอย่ามาคุยด้วยไอ้พวกผู้ชายอย่ามาคุยด้วย ไปด้วยไปด้วย ไปด้วย ใครวะเนี่ยใครวะเนี่ย ภูมิแพ้กำเริบ เอ๊ะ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  เอ๊ะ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  เอ๊ะพูดผ่าน
พี่อะตอมเหรอ อุ้ยไม่ใช่ด้วย
ไม่ใช
ขอโทษค่รับ
sorry โอ้โหต้องฝากบอกด้วยเหรอ โอ้โหทุกคนกูตายกูตายดีกว่า อืม อุ้ย โอ้ยคนตอบเป็นผู้ชายเลยคิดว่าคนตอบติดเทเป็นผู้ชายเลยจิตใจหนูอะหนูอยากตายว่ะ หนูอยากกินยาตายตอนนี้เลยได้ไหม ได้ไหมมัน มันไม่ไหว มันไม่ไหวแล้วได้ ชี้ช่องหลอดปั๊มสิบลูกนะโดนแต่เข้าไปแล้วว้าย ว้ายชี้ช่อง ไม่ได้ชี้หรือเปล่าคะ ไม่ได้ชี้หรือเปล่าคะฟู ฟู ได้หรือเปล่า
ไม่พอไม่
ไปก่อนลุงก่อน รักลุงรักลุงรักลุง สมมติแต่กับอยากตายอยากตายเป็นไรห้ามคุยกับผู้ชายชั่วโมงหนึ่ง อยากตายว่ะไอ้หมูอยากตายว่ะ อยากตายว่ะรักลุง รักลุง รักลุงปอ คุยกันชา
อ้าว
รักลุง
หลานคอดับเหรอ
ไม่ใช่ หลานไม่ได้คอดับแต่หลานเป็นภูมิแพ้ผู้ชาย รักลุง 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 รักลุงอ่ะ ไงมากมาก เพื่อนผู้หญิงไม่มีดิดาวยั่วอยู่ไหนวะเนี่ย ไอ้ป้าก็ทำหมูอยู่นั่นแหละ ไอ้ป้าเลิกทำหมูได้แล้วรักลุง รักลุงที่สุดในโลกอับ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  ก็เอามาได้ชัวร์ เครียดอะจริงออกมาคือชิล ชิล